บรรยากาศเก็บสตรอเบอรี่ ฟ้าสวยมาก นี่ มาอีกแล้วจ้าพี่น้องวันนี้พามาเก็บสตรอเบอรี่อีกแล้ว วันนี้เป็นวันหยุด ของประเทศเยอรมัน เออคนมาเยอะมากเลยอะ มาเป็นครอบครัวเลยพี่น้อง โอ้ยแต่สวนนี้ ตรงนี้มันลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากๆโอ้ยขอชิมก่อน สวนนี้ลูกใหญ่อะ อืม สวนนี้มันลูกใหญ่ไปอ่ะ ไปดูสวนนู้นดิ หวาน สวยมาก อืม นี่ ว้าว วันนี้คนเยอะ คนเยอะ อากาศดีจ้ะ โอ้ยสวย ชิมลูกเล็กดิ อร่อยไหม ลูกเล็กอร่อยกว่า อืม เป็นวันหยุดของประเทศเยอรมันจ้ะ อุ้ย วันนี้คนก็จะเยอะหน่อย ว้าว ฝั่งนี้สวยมาก อุ้ย เขาผ่าน ฝนมาได้ไงเนี่ย โอ้ย ฝนตกหนักมากเลยจ้ะเนี่ย โอ้ย วันนี้สตรอเบอรี่สวยมาก เก็บแป๊บเดียวก็เต็มแล้วพี่น้องเลย สามลูก วันนี้เราจะไม่เน้น ลูกใหญ่นะจ๊ะ เก็บลูกใหญ่รู้สึกเต็มเร็ว โอ้ยสวยมากเลย อืม นี่ลูกนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้เจอกันในสวนสตรอเบอรี่อีกแล้วจ้ะวันนี้บรรยากาศคนเยอะมากเลย เพราะมันเป็นวันหยุดของประเทศเยอรมันจ้ะพี่น้อง แล้ววันนี้สตรอเบอรี่ก็งามงามจ้ะ แล้วพี่น้องไปเก็บสตรอเบอรี่นำกันจ้ะ คนเยอะมากเลย เยอะจริง ไม่จะพูดยังไงเพราะวันนี้อุ้ย เยอะ และสวยมาก เพราะว่า จะข้ามมาทำไมนะพี่น้องอืมดู ป๊าด มันลูกใหญ่มากเลย สวย นี่เป็นลูกสตรอเบอรี่ลูกหัวใจ พาดสตรอเบอรี่รูปหัวใจ ชิมสตรอเบอรี่หวาน ลูกใหญ่ก็หวาน อืม ต่อจ้ะ ดูวันนี้เราจ่ายไปเท่าไหร่ อันนี้มันฉ่ำ ไปไหม ไม่เป็นไร ว้าวดูดู ยิ่งเปิด นะดูดิ ยิ่งเปิดยิ่งเจอยิ่งสวย อืมช้ำ น่าสงสาร ต้องเปิดแบบนี้ ไปเลนนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าเขาโดนแดด เก็บ ว้าวนี่ พาตรงนี้สวยมากเลย สวย อืมโหยดู พวงนี้สิ สวยมากอืม อืม ว้าว อืมใบต่อ ว้าว สวยนี่ เก็บแป๊บเดียว เต็มแล้วอ่ะ พี่น้องจ๋า เก็บแป๊บเดียวเอง เพราะมันเยอะมาก อืม นี่นี่ ลูกเปิดผ้าอบ แล้วก็ตรงนี้ หา นี่ ว้าว อืม ดูสิ ดูสวยมากเลย ใหญ่มาก เปิดผ้าอบเปิดผ้าอบ นี่พวงเดียว นี่จ้ะ สามลูกติด ว้าวนี่จ้ะ แดงสวย เย้ ไปต่อจ้ะ โหเยอะมากเลยสงสัย ฝนตก อืม วันนี้คนเยอะ มีเพื่อนเยอะเลยวันนี้ นี่เปิดผ้าอบ ว้าว อืม ลูกใหญ่ คนมองไม่เห็น ว้าว ฉ่ำเลยเนี่ย เก็บไปแล้วกินเลย ว้าวดูเปิดเนี่ยนี่ ว้าว กุ้งมากุ้งมาพาส เนี่ย